พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณโดนันกรีเล อิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เอื้อมมือออกไป อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 10 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อ 5 เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์ทรงแหงนพระพักตร์ดูศักเคียส แล้วตรัสแก่เขาว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าเราจะต้องพักอยู่ในตึกของท่านวันนี้ คุณโดนันกรีเลเป็นพยานว่า
เมื่อ 2-3 ปีก่อน ผมและครอบครัวอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษ ในช่วงเวลาที่มีการสอบประจำปี ขณะที่กำลังเดินในมหาวิทยาลัย ผมเห็นนักศึกษาคนหนึ่งนั่งกุมศีรษะอยู่คนเดียวบนม้านั่ง ผมคิดว่าจะเข้าไปคุยกับเขาเพื่อปลอบโยน แต่แล้วผมก็ลังเลและรู้สึกขัดแย้งในใจ สุดท้ายผมก็เดินจากไป ผมสามารถสร้างความแตกต่างในเรื่องนี้ได้ด้วยการหนุนใจเขาในช่วงเวลาที่ดูเหมือนวิกฤตสำหรับเขาหรือไม่ ผมเองก็ไม่ทราบ แต่ผมเสียใจที่วันนี้ไม่ได้ไปนั่งข้างๆเขา มีหลายครั้งในชีวิตที่ผมโหยหาใครสักคนหนึ่งที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยผม ไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่คุณแม่ผมเสียชีวิต ผมนมัสการช่วงเช้าด้วยความรู้สึกเศร้าใจ ผมต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาถามว่าผมสบายดีไหม เพราะตอนนั้นผมมีแต่ความทุกข์ใจ ผมเดาว่าใบหน้าของผมไม่สื่อถึงความเศร้าใจ เพราะไม่มีใครถามผมเลยแม้แต่คนเดียว บางครั้งเราลังเลที่จะเข้าไปคุยกับใครสักคน เพราะกลัวว่าจะทำให้พวกเขาขุ่นเคือง แต่การไม่ทำเช่นนั้นทำให้เราพลาดโอกาสที่จะมอบคำหนุนใจและกำลังใจ แก่ผู้ที่กำลังแสวงหาและต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่พระเยซูทรงเอื้อมมือออกไปเพื่อผู้อื่น ทรงให้การรักษาและความรัก การเข้าไปหาคนที่เจ็บปวดไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผม แต่ผมจะพยายามโดยรับแรงบันดาลใจจากตัวอย่างที่กล้าหาญของพระเยซู ผมเชื่อว่า พลังแห่งความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากพอให้เราทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การมอบความรักของพระเจ้าและการเล้าโลมใจแก่ผู้อื่น คือความท้าทายที่ควรกระทำ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้ที่กำลังรอคอยข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดเสริมกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อมีความลังเลที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างที่กำลังเจ็บปวด หรืออยู่ตามลำพัง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ